ครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับสำหรับใครที่สั่งเสื้อนะครับ PAT Power Pat Meeting Concert 2023 นะครับ อยู่นี่แล้วนะฮะออเดอร์แรก ๆนะครับ เตรียมพร้อมจะส่งแล้วนะครับผมนี่ฮะ นี่คือแค่บางส่วนนะครับสำหรับออเดอร์นะฮะยังมีสั่งอีกเยอะนะครับ ยังมีสั่งอีกเยอะสำหรับใครนะฮะที่ พลาดนะครับพลาดอยู่ รบกวนนะฮะช่วยรีบสั่งด้วยนะฮะนี่มาแล้วแบบนี้เลยฮะ แบบที่ผมใส่นี่เลย มี 2 ไซส์นะครับ2ไซส์นะฮะมี free size แล้วก็ XXL นะฮะ ผ้านิ่มมากๆ แล้วก็สกรีนแน่นหนานะครับ ซักแล้วไม่หลุดแน่นอนนะครับผมรับรองนะครับใส่แล้วฟินนะครับผมแล้วก็ด้านหลังยังมีสกรีนด้วยนะนี่อย่างนี้เลยนี่ มาดูมาฟังครับผมสำหรับใครนะครับที่ออเดอร์ไว้นะฮะเตรียมรับเสื้อไปใส่กันได้แล้วเร็วๆนี้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่สั่งรีบกันหน่อยนะครับผมเพียงตัวละ 599 บาทเท่านั้นครับ